ครับสวัสดีครับอยู่กับปลากัดป่า channel นะครับ วันนี้ผมจะพามาโหลดผักครับ ปลูกผักหน้าหนาวให้กินครับ ปลูกยักนิดหนึ่งนี่ครับพอได้กินนะครับ นี่ครับผมหายเขาไถที่ ตรงนี้แหละ นี่ครับผมหายเขาไถที่ยกเป็นร่องใหญ่ๆไว้ปลูกผักนะครับ ปลูกผักหน้าหนาวครับเดี๋ยวจะทำจักแปลงหนึ่งนี่ครับเพราะอะไร กินหน้าหนาวครับไม่ปลูกมากแล้วครับ นี่ผมก็ลงถั่วฟักยาวไปแล้วนะครับนี่เป็นหลุมเป็นหลุมนี่ลงไปสิบหลุมครับถั่วฟักยาว เอาแค่นี้แหละครับปลูกมากก็กินให้หมด ส่วนอันนี้ก็จะเป็นพริกขี้หนูครับพริกขี้หนูเก้าต้นครับเนี่ย ผมปลูกไปเก้าต้น อันนี้ก็ของเก่าครับ ตอนฝนสุบเขาที่ตายเลยไม่ตายเลยผมก็มาลดให้เขา ฟื้นคืนนะครับ ส่วนตรงนี้จักจะปลูกอะไรครับเดี๋ยวรอดูครับบางทีจะยกไว้อย่างนี้แหละครับ ผมไม่ปลูกดอก นะครับพริกขี้หนู ก็จะปลูกพอกินพอได้กินนี่แหละครับการปลูกมาก น้ำในสระก็จะแห้งครับ เพราะว่าในสระ เลี้ยงปลาครับ น้ำไว้เลี้ยงปลาครับในสระ ไปครับเดี๋ยวไปโลดผักกันนะครับผมก็จะหิวบัวอันเดียวนี่นะครับโลดผักครับ ผักนิดเดียวก็ ครับเสร็จแล้วนะครับ รดเช้าค่ำครับไม่ต้องรดมากครับรดนิดเดียว รดสองขอนแข่งกับจบ เดี๋ยวก็งามแล้วครับ ส่วนอันนี้ผมปลูกมันห้านาทีไว้ห้านาทีคงยังไม่ต้องรดแล้วครับ เดี๋ยวก็งอกเองเขามันไม่รู้เป็นไรแล้ว มันห้านาที นี่มากแต่มะนาวนี่ครับเต็มสวนผมเลย โดนทิ้งเต็มดินเต็มดอน เยอะมากครับ เป็นพิจิตรอย่างดีครับ อืมครับดู แต่ละลูกของเขา นะครับ เป็นพิจิตรครับ นี่ เต็มดินเต็มดอนเลยครับ ในสวนก็หมาก ก็บานก็โอ้ยเต็มในเต็มหนึ่ง มะนาว คือนะครับก็เป็นกลายเป็นของแต่ละต้น นี่ครับผมเก็บไปอย่างหลายที่แล้วนะครับพริกตรงนี้ นี่ผมก็รดน้ำเดี๋ยวเขาก็ งามขึ้นครับ ไม่ตายแล้วครับ กำลังหลัดแหละ เดี๋ยวก็งามคืนเดี๋ยวก็ดกขึ้นครับ โอเคนี่ก็ กินตลอดปีครับ มันสุกมาแล้วก็เก็บอย่าง สุกมากๆมาแล้วเก็บอย่างเก็บอย่างไว้กินตลอดปีครับไม่ต้องไปซื้อเขา ครับก็บ้านผมก็ปลูกนะครับผัก หน้าหนาวแล้วครับปลูกไว้กินครับผมก็โรยพวกผักกาดขาว พวกผักกาดลี พวกผักชี โรยไว้ครับแปลงหนึ่งครับติดบ้านครับ เดี๋ยวไปดูกันครับ นี่ครับผักหน้าหนาวเริ่มงอกเลยนะครับ ผักกาดขาวก็ ผักกาดเขียวครับ ก็จะมีพวกมะเขือ มีพวกข่าอะไรใช่มีพริกขี้หนู ครับ เดี๋ยวรดผักครับ ครับเสร็จครับ นี่ครับไว้กินหน้าหนาวครับ ครับก็จะประมาณนี้นะครับเดี๋ยววันนี้ถ่ายน้ำปลากัดครับ ก็ฝากกดติดตามช่องปลากัดป่า channel เลยครับเดี๋ยวพบกันคลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอให้ทุกท่านประสบแต่สิ่งดีๆนะครับ ร่ำรวยเงินทองกันทุกคนมีความสุขกันทุกคนนะครับ สำหรับคลิปนี้ไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ